Tewnew Channel สวัสดีครับ ผมชื่อนิวครับ ผมผมอยากเป็นสไปเดอร์แมนครับ ผมอยากเก่ง superhero อยากไปใยได้เหมือนสไปเดอร์แมน เป็นสไปเดอร์แมนฮีโร่ในดวงใจของผมครับ